เห็ดดอกใหญ่มาก นี่ โอ้ ว้าว ว้าว
Mushroom, Papa.
บ้า mushroom เจ้าบ้า อ๋อดอกใหญ่มากๆค่ะพี่น้องจ๋า มีคนมาปั่น snowman แล้วค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ขอทักทายมื้อหิมะตกนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นหิมะแรกของปีนะคะ พี่น้องซึ่ง เป็นพายุแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวลงอย่างรวดเร็วนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เกิดมีหิมะตกในคืนเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า snowman อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปส่องเห็ดนะคะ พี่น้องจ๋าไปเบิ่งเห็ดนะคะ ที่เราเคยมาเก็บกันค่ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งว่าป่าเห็ดของเราจะเป็นจังไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยค่ะ เฮีย mushroom มาเก็บเห็ดข้างน้ำแข็งค่ะพี่น้องจ๋า
Two,
ว้าว
Sorry, look.
เฮียป้าป้าป้า this one อันนี้เห็ดเหลืองค่ะพี่น้องจ๋า บู เบิ่ง snow ค่ะพี่น้องจ๋า ฝนลงเม็ดอยู่นะคะ พี่น้องนี่ ว้าว แก่หมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเน่าหมดนะคะ
Mama, look.
ฮะ
Look, Sonic.
เบิ่ง อันนี้ก็เน่าแล้ว
Toto.
ไหนตรงไหนมีเปล่า ตรงนี้โอ้โหแม่นนี่ โบ เห็ดอะไรเยอะแยะเหรอลูก
Schau mal, der da oben.
บอ อันนี้กินได้ไหมล่ะ เห็ด คือเห็ดหูหนูแถบป้า แต่ว่าไม่ใช่ โอ้ ดอกเห็ดเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้ มันนี่เห็ดหลายคักกับพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่
ครับ
ฮะ
โอ้ตรงนี้มันลุ่ม
ตรงไหนลูก
นี่มันลุ่มตรงนี้
ฮะ ป้า before we go here have mushroom นี่ No กินได้เปล่า
Honey, good.
Cannot.
Cannot.
Not. ทำไม Go away. It's not
<laughs>
What happened?
สโนว์ขาวโพลนเลยพี่น้องจ๋า
What happened?
ไปดูเห็ดกับป๊าป๊ามีไหม
Okay. Running, running.
เฮียป๊าป๊า เห็ดอะไรสีแดงๆเนี่ย
But
มีไหมป๊าป๊า มันเน่าหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ โดนฝนอ่ะเนี่ยเห็นไหม โดนไอ้นั่นโดนหิมะโดนสโนว์ ปลาหาเห็ดของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เต็มไปด้วยหิมะนะคะ
I need to.
อันนี้หิมะเพิ่งลงเมื่อคืนนะคะพี่น้องจ๋า ว้าว
No, no, Mama. No, no.
มาป๊าป๊าไปแล้วเร็วๆ มากป๊าป๊า
Many.
นี่ นี่
Yeah, Mama.
นี่ มีแต่เห็ดนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่
น้ำแข็งอันนี้น้ำแข็ง
โว้ เห็ดเปียกฝนเห็นไหมเนี่ย นี่
อามาน้ำแข็งอันนี้น้ำแข็ง
ไปกับป๊าป๊าทางนู้นไป โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋ายามหิมะตกนะคะ เบิ่งแน่ดอกเห็ดค่ะพี่น้อง มา นี่ อันนี้เห็ดเผิ่งนะคะพี่น้องจ๋า ดึงได้ไหมป๊า โอ้แนวเก็บก็บ่ได้เอามาค่ะพี่น้องจ๋าว่าสิพากันมาเบิ่งหิมะซื่อๆนะคะ
Frozen.
เช้าอันนี้
Mama.
นี่ดอกนี่เน่าแล้วค่ะ
Inside, look up the
อันนี้จักเห็ดหยังดอกค่ะพี่น้องจ๋าบ่น่าจะกินได้นะคะ
Lookเลย
เนมเห็นดอกเห็ดบ่ปลา
What?
ฮะ
Yeah!
อันนั้นมันไม่ใช่ดอกลูกกินไม่ได้
Look, den floor.
เมื่อวานยังแห้งๆอยู่นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้หิมะตกมามือเดียวนะคะนี่เมื่อคืนเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า
Papa.
ขาวเต็มไปหมดเลย พี่น้องจ๋าดอกเห็ด ดอกเห็ดก็อยู่ใต้หิมะนะคะนี่ ว้าว <laughs> เห็ดนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม ฮะ ปาด
Aua. Aua.
<laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ
อันนี้ซุปมันไปอันนี้ซุปอันนี้ซุป
ตรงไหนป๊าป๋า บอ อันนี้กินไม่ได้ไม่รู้เห็ดอะไร
กินใจ
เนี่ย
อันนี้กินใจ
มีแต่เห็ดเน่าเลยเนี่ย
อันนี้กินใจอันนี้กิน
แต่ดอกเห็ดค่ะพี่น้องจ๋า เบิ้ง
ลูก
อันนี้ ว้าว
อันนี้กินลูก
เฉา อือหือมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนี่นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
โอเค
นี่ อันนี้ก็เห็ดนี่เห็นไหมนี่ ว้าว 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 ว้าว
นกกินนก
เข้ม
giftigen Flug.
อือหือ
Many.
โอ้โห ว้า
Wah.
บ้า
Baba ฉันเบ็ดฉันค่ะ
ไปโกโก้ ไปหาป๊าป๊า
Papa.
ป๊าป๊าไปแล้วไปขึ้นไป
มาเที่ยว
วู้ไปปั้น snowman กันดีกว่าไป ไปปั้น snowman วู้ snow หนามากๆค่ะแถวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า บอ
นั่นนี่
มา เร็วๆเดี๋ยวแม่จ๋าพาไปปั้น snow เร็วๆ snowman เร็วๆบอ
Yeah. Haha.
อันนี้ หิมะตกเมื่อคืนค่ะพี่น้องจ๋า อุณหภูมิลดหัวประมาณสัก10องศานะคะ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ3องศาค่ะอยู่ปลายเขาที่เขาค่อยมาเก็บเห็ดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ซึ่งปลายเขาตอนนี้ก็มีแต่หิมะเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ สภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ สภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็มีฝนลงเม็ดแน่นิดหน่อยนะคะ งานเขาเลยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับสวนผักของเฮานะคะพี่น้องจ๋า เบิงมีคนมาปั่น snowman นะคะ นี่ <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นยากนำสวนผักค่ะพี่น้อง เขาก็คงจะบ่ได้อยู่โดนนะคะ เพราะว่า ถุงเท้าถุงมือหมวกอิหยังก็บ่ได้เตรียมมาค่ะพี่น้องจ๋า ป้าป้า เคมเบบี นาย ระวังเลยแล้วแม่จ๋าจับมือเลยแล้ว วู้ วู้ บรรยากาศปลายเขาที่เขาจะไปหาซองเห็ดกับพี่น้องจ๋า อยู่แถวบ้านเขาก็ยังบ้านตกนะคะ แต่ว่าขึ้นมาปลายเขาเขาก็จะมีหิมะละค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ